วันนี้นะครับผมก็ได้รับ เหรียญ ยันต์ตรีนิสิงเหมา1องค์นะครับผมส่งมาทางไปรษณีย์ไทย เดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูนะครับว่าเป็นอย่างไรนะ ช่องริโชคผมซื้อมาเช่ามา1องค์ใช้คำว่าเช่าแล้วกันเนาะ ไม่ใช่พระ ผมก็ไม่ค่อยรู้ในเรื่องของยันต์ตรีนิสิงเหแต่ว่า มีความรู้นิดหนึ่งนิดเดียวนะ เรื่องของตะโพนแตก คือจะไม่ทิ้งตอนเด็กๆคือผมเล่นดนตรีไทยมา4ปีตั้งแต่ อายุ8ขวบนะครับจนถึง 13 ปีครึ่งอ่ะจนถึงประมาณ11ขวบครึ่งนะ แล้วก็เลิกเล่นแล้วก็จะเป็นที่รู้กันว่า ตะโพนเนี่ยซึ่งเป็นครูทางดนตรีไทยเนี่ยเป็นเครื่องดนตรีครูนะ ก็จะเกี่ยวกับพ่อปู่ฤาษี นะครับพ่อปู่ฤาษี ถ้า ไม่ผิดอะไรก็น่าจะเป็นพ่อปู่ฤาษีนารอดนะ ตอนนี้ คือถ้าตะโพนแตกเขาก็จะนำมาทำ พิธีทำเหรียญทำอะไรเนี่ยแล้วก็มีการสักยันต์ ยันต์ตรีนิสิงเห ชื่อบางครั้งฟังก็เหมือนจะเป็นยาสมุนไพรอะไรเกี่ยวกับผู้หญิงเปล่าแต่ไม่ใช่นะ อันนี้เกี่ยวกับ โชคลาภเสน่ห์ความสิริมงคล สำหรับคนที่ได้ไปบูชา และเดี๋ยวตอนท้ายรายการก่อนจบผมจะอ่านอานุภาพอานิสงส์ให้ฟังนะ ที่คนขายเขาเขียนเอาไว้นะ เขามาลงไว้ ก็องค์นี้นะครับเช่ามาจาก Facebook นะ ใช้คำว่าเช่าแล้วกันเนาะ ราคา259 บาท เป็นอย่างไรดู นี่ ก็มีการทำพิธีนะ ให้ดูที่เหรียญก่อนเลยนี่ นะครับ เดี๋ยวจะเอาออกมาให้ดูนะ มีคำน่าจะเป็นบทสวดหรือเปล่า ดู องค์เล็กนะ องค์เล็กเล็กเท่าประมาณเหรียญบาทเล็กนะ นี่เห็นไหมครับ ไม่แน่ใจว่าจะชัดหรือเปล่านะ เพราะว่า เดี๋ยวถ่ายรูปให้ดูตอนท้ายอีกทีหนึ่ง นี่ เขาเขียนว่าอะไรเดี๋ยวผมขออ่านดูหน่อย อะไรเนี่ย รวยใช่ไหม รวยปลดหนี้หรือว่ารวมมอม้าหรือ นิดนึงนะ มันไม่ค่อยชัดอะ น่าจะยอยักษ์อ่านดูยอยักษ์มองไม่ค่อยชัดรวยปลดหนี้ยันตรีนิสิงเห หนังกองแตกนะครับก็องค์เล็กๆกระจุ๋มกระจิ๋มน่ารักนะ นี่ ยอยักษ์ไม่ค่อยชัด รวยปลดหนี้ยันตรี ยันต่อเต่ากรันตัวเดียวยอยักษ์ให้กัดนอนหนูต่อเต่ากรันยันตรีนิสิงเห หนังกรองแตกน่าจะเป็นตะโพนไทยนะ น่าจะเป็นตะโพนไทย น่าจะเป็น ไม่แน่ใจว่าของภาคกลางหรือภาคเหนือ เพราะเห็นทำพิธีที่ภาคเหนือด้วยนะครับทำพิธีหลายหลายช่วงอยู่ผมก็สนใจเพราะว่าผมเป็นนักดนตรีไทยตอนเด็กๆอ่ะเดี๋ยวจะแกะอันนี้อ่านให้ดูว่าคืออะไรนะเขาเขียนอะไรมา นี่นะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังนะครับผม คาถาบูชา ยันตรีนิสิงเหยันคูใหญ่ หนังกลองแตก อ๋อเป็นหนังกองลิเกนะ แสดงว่าเป็นของภาคกลางนะเป็นกองภาคกลางน่าจะ ตะโพน นะครับ ก็ ในทางพ่อปู่ฤาษีจะมี พ่อปู่ฤาษีทับตะโพนนะ ท่องนะโมก่อน3จบ ผมจะท่องให้ฟังนะ ถ้าเกิดสวดอะไรผิดขออภัยด้วยนะไม่เคยสวดบทนี้นะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มะอะอุตรีนิสิงเห สัทธวิปีปะสะอุ สัตตนาเค อาปามะจูปะ อาปามะจุปะนะครับ ปัญจเพชรรูกันเจวนะมะพะทะ จตุเทวา อิสวาสุ สุสวาอิ ชวัชราชา อันนี้ทอบนโท เป็นเหมือนอ่านเหมือนทอทหารเนาะ ทีฆสังอังคุ ปัญจอินทรา นะเมวะจะมิ เอกยักขาอสังวิสุโรปุสภุพะ นวเทวาสหชะ ตตรีน่าจะต่อประตักนะ ปัญจพรหมาสหัมปติพุทโธ ทอทงก็เหมือนทอทหาร เทวราชา เสภุเสวะ เสตะอเส อัฏฐอรหันตานะโมพุทธายะ ปัญจพุทธานะมามิหัง ผมจะสับสนเรื่องถอฐาน ถอฐาน ฐานฐานถอฐานจะเป็นเหมือนถอถุงเหรออัฏฐะอ่านถูกแล้ว ถอฐานจะเหมือนถอถุงเนาะ ฐานอ่านคำว่าฐาน ไม่ได้พูด บางตัวนานนี่บางครั้งก็สับสนงงๆไปเหมือนกันนะ เรียนจบมานานแล้วไม่ได้ใช้ภาษาไทยบางคำ นี่นะแล้วก็ เดี๋ยวผมจะถ่ายรูปแล้วลงให้นะหน้านี้นะเผื่อใครจะไปขยายก๊อปดูนะครับผม แล้วก็ นอกจากนี้ อ๋อมีธูปไปให้ด้วยนะครับผม ธูปสำหรับเสี่ยงดวงอันนี้คือยันอะไร นี่ แต่แน่นอนว่าไม่ใช่ยันไปนู่นยันไปนี่หรือยันไปไหนนะครับผม เป็นผ้ายันนะ เดี๋ยวผมขอดูนิดนึง น่าจะเป็นพระศิวลีนะครับผม น่าจะนะ แป๊บนึง มองไม่ค่อยชัดเนาะ น่าจะเป็นพระศิวลีนะครับ น่าจะเป็นพระศิวลีเดี๋ยวถ่ายรูปให้ดู แล้วก็ มีธูปมา1ดอก นี่ ทั้งหมดนี้คือ3อย่างพร้อมบทสวด259 บาทนะครับผม นี่ ก็เป็นช่วงเวลาที่ผม มูนะ เพื่อให้ความสิริมงคลมหาสิริมงคลเข้ามา บางครั้งชีวิตคนเรามันก็ไปตามยถากรรมไปตามบุญตามกรรมนะ บางช่วงก็รุ่งเรืองบางช่วงก็รุ่งริ่ง บางช่วงก็เสมอตัว นี่นะ เดี๋ยวผมจะจุดให้ดูว่าได้เลขอะไรนะครับรอแป๊บหนึ่ง เดี๋ยว นี่นะครับ เป็นเหรียญยันต์ตรีนิสิงเหนะนี่นะ นี่เอาละเดี๋ยวจะจุด ธูป ที่มากับการเช่าเหรียญยันต์ตรีนิสิงเหนะครับ คือ บทที่สักยันต์หรืออะไรต่ออะไรเนี่ยมีมาตั้งแต่สมัยโบราณนะ เท่าที่ผมอ่านคร่าวๆเนี่ยตั้งแต่สมัยมีตั้งแต่ หลวงปู่โตพรหมรังสีและอื่นๆนะครับ เดี๋ยวจะ อ่านประวัติให้ดูอีกทีหนึ่งถ้ามีอะไรผิดพลาดขออภัยเพราะว่าผมเพิ่งจะมาสนใจไม่นาน เดี๋ยวจุด ธูปดูเลขก่อน ขอความโชคดีมีชัยจงบังเกิดด้วยเทิน อันนี้นะเดี๋ยวผมจะปักบนกระป๋องนี้นะ มาเดี๋ยวดูไปด้วยกัน นิดหนึ่งนิดหนึ่ง ด้านหน้าธูปก็ จะเป็นลายนี้นะลายนี้ เยอะๆเลยเพราะว่า กลัวเดี๋ยวดับ ขอความเฮงๆปังๆจงบังเกิดด้วยเทิน เดี๋ยว ผมจะตัดไปตอนที่ เลขธูป ปรากฏขึ้นมาแล้วนะครับ นี่นะ ถ้าโชคดี ใครตามเลขนี้ก็ขอให้รวยๆเฮงๆปังๆไปด้วยกันนะครับผม ถ้าเกิดถูกก็ ทำบุญ ช่วยเหลือใครได้ก็ช่วย หรือจะมา support ช่องรายการผมก็บอกได้ถ้าถูกนะอันนี้ แล้วแต่จิตจะ เมตตาหรือจิตจะ คิดปรารถนาที่จะทำ แต่ถ้าสำหรับผมเวลาผมได้เลขใครมาแล้วถูก ผมก็จะทำบุญนะครับ แล้วถ้ามีโอกาสตอบแทนก็จะตอบแทนนะ แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เขาให้มาเขารวยอยู่แล้วเขาไม่ได้หวังอะไร ผมก็ไม่ได้หวังอะไรนะก็มาทำรายการให้ทุกคนได้ดู ได้รู้จัก สิ่งดีๆที่มีอยู่กับเขาเรียกว่าความเชื่อสายมูของคนไทยแต่โบราณโบราณนะครับ ซึ่งผมมาสนใจเพราะว่าเห็นใน Facebook แล้วก็ชอบเพราะว่าผมเป็นนักดนตรีไทยเกือบ4ปีของวงเล็กนะของมอญของไทยวงเล็กของวงเล็ก เล่นในงานศพเจอผีมาเยอะแล้วก็ ฝากติดตามช่องรายการผมคือช่อง ริโชค RICHOK ช่องสิทธิโชค9 SITHICHOK เลข9 แอราบิก แล้วก็จะมีช่องคนเจอผี แล้วก็ช่อง เล่าเรื่องผีริโชค ในแอปแดง YouTube เนี่ยนะครับแล้วก็ไลฟ์สดก็ไปเจอกันได้นะครับที่ต่อต่อนะ ที่ต่อต่อ TikTok นะครับ โอเคก็มีเป่าครุยด้วยนะเป่าครุยไทยด้วยอ่ะเดี๋ยวเจอกันว่าเลขอะไร หลังจากจุดธูปที่มากับแถมมากับ เหรียญยันต์ตรีนิสิงเหเหรียญนี้นะครับผมนี่ เหรียญนี้นะ เป็นหนังกองแตกนะกองลิเก ก็จุดธูปเสร็จแล้ว เลขที่ออกแต่ไม่รู้จะออกจริงค่อยออกจริงๆฮะงวดที่1ตุลาเนี่ย0ตัวที่2มองไม่ชัดแต่น่าจะเป็น9แล้วก็8นะครับผม0 9 8จะพลิกกลับจะอะไรก็เชิญนะ8เป็น3ได้9เป็น6ได้ นะครับแล้วก็ดัก3อย่าลืมดัก2ตัวไว้ด้วยผมเป็นผู้ชายบอก ก็แทงตรงๆไว้ด้วยแล้วก็ ไม่ดึงไปซื้อเลขนะของรัฐบาลนะแล้วก็ถ้าเกิดว่า ผู้ชายผมบอกใครเป็นผู้หญิงก็ ลด1ก็เป็น97ใช่ไหม97 7ก็เป็น1 97ก็เป็น91ก็ได้หรือ61นะครับหรือ67โอ้มันเลขมันพลิกได้นะ เลขมันมองไปเป็นตัวอะไรก็ได้ นะครับ ส่วน0นะ0จะเป็น8ได้ด้วยไหม ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะโอเคขอให้โชคดี ร่ำรวยกันทุกๆคนนะครับเฮงๆรวยๆปังๆ ถูกอย่างไรก็ ทำบุญ จะมาสนับสนุนรายการผมก็ได้ แต่ถ้าเกิดไม่ถูกก็ตัวใครตัวมันเราไม่ติดเวรติดกรรมกันนะเพราะว่าถือว่า ผมมาทำรายการแล้ว คุณมา ซื้อ ไม่มีใครบังคับ เงินในกระเป๋าคุณ หรือไม่มีใคร มา สั่งให้คุณต้องไปเสี่ยงดวงนะเข้าใจเนาะ อ่ะโอเคถ้าใครเสี่ยงดวงก็โชคดีมีชัยแล้วกัน พอหอมปากหอมคอไม่ต้องทุ่มจนหมดเนื้อหมดตัวนะครับ เพราะว่า เลขกลมเลขแบบลูกปิงปองหรือลูกอะไรกลมๆนะ บุญบารมีใครเคยทำมาใครดึงดูดใครก็ จะโชคดีเห็นไหม ในแต่ละรอบหลวงปู่หลวงพ่อเจ้าพ่อเจ้าแม่พระวัดนู้นวิญญาณวัดนั้นวัดนี้ ต่างๆนานาจะเป็นเทพเป็นพระเป็นอะไรต่ออะไรที่สื่อพอถึงคราวจริงๆออกบางครั้งก็ไม่แม่นไม่ตรง เพราะว่าเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องของบุญใครมากกว่า ก็ไปตรงนั้นไปตรงเลขนั้นนะครับผม ก็เดี๋ยวผมจะอ่านบทกลอนไม่ใช่บทกลอนอานุภาพของยันตีนิสิงเหให้ฟังนะครับ สวัสดีครับช่องริโชค อย่าลืมกดติดตามและแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ